สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาทำอะไรเอ่ย มีกล้วยห่ามๆนะคะ มาดูกันเลยค่ะ กล้วยห่าม ถ้าอยากกินจะทำอะไรดีถึงจะได้กินนะคะ มีอยู่สองหวีนะคะ อยากกินจังเลย เราก็นำใบที่มีสีเหลืองน้อยๆอย่างนี้นะคะ ออกมา หนึ่ง สอง สาม ส่วนหวีนี้ก็ หนึ่ง สอง สาม เอากี่ใบดี สี่ สักได้แล้วนะคะเนี่ย สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดใบก็พอนะคะสำหรับกินในครอบครัววันนี้ เริ่มแรกก็ปอกเปลือกนะคะ ปอกเปลือก การปอกเปลือกกล้วยห่ามก็ใช้มือก็ได้ หรือถ้ามันยังปอกยากก็ใช้มีดช่วยก็ได้นะคะ อันนี้นะคะ เตรียมไว้เลย อ่ะ มองเห็นไหมเนาะนี่นะคะ ต่อไปลูกที่สอง มันก็ใช้มีดช่วยก็ได้ นี่นะคะ เดี๋ยวจะรู้กันว่าจะพาทำอะไรนะคะ ปอกด้วยมืออย่างเดียวก็ไม่ออกนะคะ อ่ากรีดตรงกลางเลย แล้วก็เอามีดเปิด จะทำพาทำกล้วยอบน้ำผึ้งนะคะ กล้วยอบ รับประทานกับน้ำผึ้ง น้ำผึ้ง ดอก ดอกลำไยนะคะ น้ำผึ้งดอกลำไยจากภาคเหนือ กล้วยกล้วยหามจะปอกยากอยู่นะคะ มันจะติดเปลือก เราก็ต้องใช้ ใช้มีดช่วย นี่นะคะ กรีดตรงกลาง นี่นะคะ สี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดลูกคงพอนะคะ ถ้าอยากให้สุกเร็วก็อาจจะบั้ง <laughs> บั้งเหมือนบั้ง เฉียงเฉียงนะคะ เหมือนบั้งปลา ความร้อนก็จะเข้าไปนะคะ กล้วยอบนั้นเราจะนิยมใช้กล้วยหาม ที่มีสีเหลืองบ้างนะคะ ถ้าหามเกินไปก็ไม่อร่อย จืดนะคะ อันนี้ก็ความหวานก็ปานกลางนะคะ กินแล้วจะอร่อยมากเลย บั้งให้เป็นรอย เวลาอบจะได้สุกง่ายนะคะ ด้านละสองสามทีอ่า ครบทุกลูกแล้วนี่นะคะ เจ็ดลูก หลังจากนั้นเราก็จะนำเข้าฝาอบนะคะ ฝาอบเห็นไหมเนาะจะจะเท เทลงไปเลยอ่ะ เปิดให้ดู เห็นกล้วยไหมคะ อ่า เอาเข้าฝาอบนะคะ ฝาอบนั้นจะมีจานสเตนเลสประจำอยู่นะคะ แล้วก็ ปิดฝาอบ <coughs> หมุนเวลาเอาความร้อน กลางๆนะคะ ร้อย ร้อยเจ็ดสิบห้ากับ ห้านาทีนะคะ ห้านาที อันนี้ปรับไว้แล้ว อ่า ไฟเริ่มทำงานแล้วค่ะ ห้านาที เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ระหว่าง ระหว่างรอกล้วยสุกเราก็จะ เตรียมน้ำผึ้งนะคะ เตรียมน้ำผึ้ง อันนี้เป็นน้ำผึ้งดอยคำนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น้ำผึ้งดอกลำไยสีเหลืองทอง ให้กลิ่นหอมสดชื่น จากดอกลำไยนะคะนี่ อ่านแล้ว ใครมีอย่างอื่นก็ได้นะคะ น้ำผึ้งยี่ห้ออื่นก็ได้นะคะ เตรียมเทเทน้ำผึ้งไว้ อ่าเราไม่ต้องกินเยอะนะคะ จิ้มพอเป็นพิธีค่ะ รอสักห้านาทีนะคะ ใจเย็นๆ นี่น้ำผึ้ง น่ารับประทานไหมคะ เดี๋ยวจะจิ้ม ให้ดูเลยนะคะ จะ รับประทานให้ดูเลยค่ะ เดี๋ยวเปิดดูก่อนนะคะว่า ใกล้ใช้ได้หรือยัง ยังเลยค่ะ เราจะอบให้ ผิวสีออกเหลืองๆนะคะ เพิ่มไฟ แรงขึ้น จะได้สุกเร็วๆนะคะ จะได้ไม่ต้องรอนาน ท่านผู้ชมจะได้ไม่ต้องรอนาน รอสักห้านาทีนะคะ วันหลังต้องอบไว้รอเป็นสองรอบแล้วแหละ ถ้าใครรอไม่ไหวก็เลื่อนไปท้ายคลิปเลยนะคะ วันหลังต้องอบกล้วยไว้เป็นสองชุดแล้ว ไม่ต้องมารอเสียเวลานะคะ